ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากได้เซตการทำงานนะครับ เพื่อให้มันคล่องตัวที่สุดผมจะได้หยิบจับเพื่อออกไปถ่ายได้ ง่ายขึ้น แล้วก็อยากทำคอนเทนต์มากขึ้น ซึ่งปีก่อนผมได้เจ้าตัวนี้มา เป็นเจ้า gopro 11 นะครับ แล้วก็ใช้งานมา 1 ปี คราวนี้นะครับ เวลาเราจะใส่กับขาตั้งหรือเราจะเปลี่ยนที่ไว้อะครับ มันยังเปลี่ยน ค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว DJI รุ่นหลังๆมาเนี่ย มันเป็นแม่เหล็กที่แบบดึงแล้วมา ติดกับอีกที่หนึ่งได้เลย ตอนนั้นอะตอนแรกอะใจผมอะไป Action 3 แล้วนะครับ แต่ว่าผมดูรีวิวมันเกิดปัญหาเรื่องโฟกัสนะ มันเอาโฟกัสอย่างเห็นได้ชัด ตอนนั้นก็เลยมองข้าม Osmo ไป แต่รอบนี้ DJI นะครับ แก้ตัวในการทำตัว Action รุ่น 4 ออกมานะครับ ผมก็เลย โดนมาเรียบร้อยครับสำหรับ DJI Osmo Action 4 เพิ่งส่งมาจาก Big Camera กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม Unbox เจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ คือผมซื้ออะตอนมันโปรด้วยนะ วันที่ 9 เดือน 15 นะครับ มันมีโค้ดจาก Shopee Mall 2,000 บาท แล้วก็โค้ดจากร้านค้าอีก 30 บาท เป็น 2,030 บาทนะครับ ภายในกล่องก็จะมี 2 กล่องนี้นะครับ จะมีไม้เซลฟี่นะครับของ DJI ไม้เซลฟี่นะครับ โอเค เก็บก่อน ก็จะเป็นเคสนะครับ ทีเด็ดของเราครับสำหรับเซต Adventure Combo นะครับ ก็จะได้ถ่าน 3 ก้อนนะครับ จากที่ดูรีวิวยังไม่ได้ใช้จริงนะครับ ก้อนหนึ่งน่าจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัว Osmo Action 4 นี่นะครับ ผม แกะตัวปิดข้างหน้าเลนส์แล้วเรียบร้อย
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมภาพจากตัวกล้อง DJI Action 4 กันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราใช้ตัว DJI Action 4 นะครับ นี่ผมถ่ายใกล้มากเลยนะครับ ผมถือแบบว่าไม่ได้ยื่นมือไปไกลเลยนะครับ ประมาณแค่นี้
โดยคลิปนี้นะครับ ผมถ่ายด้วยโปรไฟล์สีของ D LOG M นะครับ แล้วก็เอามาเกรดสีอีกทีหนึ่งนะครับ โดยถ่ายเป็น 4K 24 เฟรม
ตอนนี้ผมกำลังเดินกลับบ้านนะครับ ซื้อน้ำแข็งมา 2 ถุงนะครับ ไว้ไปกิน ดีที่เดี๋ยวนี้มันมีเซเว่นมาเปิดใกล้บ้าน เมื่อก่อนเดินไกลมากเป็น 2 กิโล 3 กิโลครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อของเซเว่น เดี๋ยวนี้เดินนิดเดียว ไม่ไกลมาก เดี๋ยวเราไปลองดูเนื้อไฟล์กันนะครับ ผมว่าน่าจะค่อนข้างดีเลยนะ
และเสียงในคลิปเป็นเสียงจากกล้องเลยนะครับ ไม่ได้ต่อไมค์เพิ่ม
ตอนนี้ผมเดินกลับมาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับกำลังจะเข้าบ้าน ตอนนี้นะครับผมกับจิ๊บก็กำลังเดินทางออกไปทำธุระข้างนอกบ้านนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายจากในรถเปิดเป็น Rock Steady ธรรมดานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปซื้อชานมไข่มุกนะครับ ได้ชานมไข่มุกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะไปทำงานกันแล้วนะครับไปทำงานกันเลยครับ เรามาซื้อองุ่นกันนะครับองุ่นเขียวองุ่นชายมัดแคท ไปลองกินดูว่าอร่อยไหม บนนะกำลังจะไปที่ลานจอดรถนะ
จากการใช้งาน Osmo Action 4 ใน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมประทับใจเจ้า Quick Release อันนี้เลยครับ สะดวกโคตรๆจริงๆ
สำหรับการที่เราลองใช้ตัว DJI Osmo Action 4 ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ผลสรุปว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ผมมากเลยนะครับ ผมจะเอาไว้ใช้ Vlog เวลาผมไปที่ต่างๆ น่าจะเอาตัวนี้ไปช่วย เก็บฟุต หรือไปช่วยทำงานได้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามันสามารถดึงสีได้ค่อนข้างเยอะเลย และคุณภาพไฟล์นะครับ ก็ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างที่ผมได้ถ่ายตัวอย่างคร่าว ๆ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ให้ทุกท่านได้ดูในคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะตัดสินใจได้นะครับ ว่าตัวนี้เหมาะสมกับท่านหรือเปล่านะครับสำหรับผมค่อนข้างโอเคเลยครับ ด้านคุณภาพเสียงผมว่ามันพอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีไมค์ไวเลสมาต่ออีกนิดนึง มันก็จะช่วยให้เจ้าตัวนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องเลือกดูนะครับ แต่สำหรับผม ผมลองราคาถูกที่สุด ให้คุณแล้วนะครับ ก็คือมีคลิปอยู่ด้านบนนี้นะครับ สามารถไปรับชมได้เลยนะครับ เป็นคลิปลองเจ้า Action 4 นะครับ กับไมค์ราคา 300 บาทจาก Shopee นะครับ เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ